สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนำเรียนเสนอโครงการหมู่บ้านท่องเที่ยวต้นแบบเกษตรปลอดภัยครบวงจร ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจากปีงบประมาณ 2563 โดยมีดร.อัจฉรี จันทมูลเป็นหัวหน้าโครงการนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อพัฒนาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวต้นแบบเกษตรปลอดภัยครบวงจร เพื่อให้เกษตรกรได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสม เป็นการสร้างภาคีเครือข่ายการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เป็นการสร้างเส้นทางแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวหมู่บ้านต้นแบบเกษตรปลอดภัยครบวงจร ผลผลิตผลลัพธ์ของโครงการเกษตรกรและผู้สนใจมีองค์ความรู้และนำไปใช้ประโยชน์ไม่น้อยกว่า 50% เกิดเทคโนโลยีที่เหมาะสมในชุมชนไม่น้อยกว่า 7 เทคโนโลยี มีนักท่องเที่ยวหลากหลายกลุ่ม และมีจำนวนเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า50%ของปีที่ผ่านมา เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความอยู่ดีกินดี มีสุขภาพดี และมีเส้นทางท่องเที่ยว มีแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวเกษตรปลอดภัยครบวงจรไม่น้อยกว่า 7 เส้นทาง ผลกระทบทางเศรษฐกิจ สร้างงานและเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชน ผลกระทบทางสังคม เกษตรกรมีสุขภาพดี ขยายองค์ความรู้สู่หมู่บ้านใกล้เคียง ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม เกษตรกรปรับแนวคิดรู้จักคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ลดละเลิกใช้สารเคมี แล้วหันมาทำเกษตรปลอดภัยครบวงจร 100% ผลการดำเนินงานปีที่ 1 นะคะ ปี 2563 ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรและอาหารปลอดภัย ถ่ายทอดเทคโนโลยีเกี่ยวกับการจัดทำฐานการเรียนรู้ด้วยระบบ QR Code ถ่ายทอดเทคโนโลยีเกี่ยวกับมาตรฐานโฮมสเตย์ ถ่ายทอดเทคโนโลยีเกี่ยวกับระบบตลาดผ่านสื่อออนไลน์ ถ่ายทอดเทคโนโลยีเกี่ยวกับการส่งเสริมการตลาดและการจัดทำแผนธุรกิจชุมชน และมีการจัดทำคู่มือเส้นทางท่องเที่ยว 5 หมู่บ้านนะคะ แผนการดำเนินงานปีที่ 2 ปีงบประมาณ 2564 ถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำประมงพื้นบ้านที่เกิดการอนุรักษ์ ถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำเกษตร พัฒนาสู่สวนเกษตรชุมชน พัฒนาผลิตภัณฑ์และแปรรูปผลิตภัณฑ์ ถ่ายทอดเทคโนโลยีองค์ความรู้ช่วยในการทอผ้าให้ได้มาตรฐาน ถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำเกษตรปลอดภัยครบวงจร โดยจัดทำเป็นคู่มือเส้นทางท่องเที่ยวนะคะ ถ่ายทอดเทคโนโลยีเกี่ยวกับการจัดการตลาดการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ แผนการดำเนินงานปีที่ 3 ปีงบประมาณ 2565 ถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำเกษตรปลอดภัยครบทุกหมู่บ้านในเส้นทางท่องเที่ยว ถ่ายทอดเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ระบบน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรครบวงจร ถ่ายทอดเทคโนโลยีการจัดทำฐานข้อมูล ฐานการเรียนรู้ระบบ QR Code ครบทุกหมู่บ้าน ในเส้นทางท่องเที่ยว ถ่ายทอดเทคโนโลยีองค์ความรู้ด้านการตลาดการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ แพลตฟอร์มเพื่อการท่องเที่ยวครบทุกหมู่บ้านในเส้นทางท่องเที่ยว แล้วก็จะมีการทดลอง เส้นทางท่องเที่ยวนะคะ ครบทั้ง 7 เส้นทางในปีงบประมาณ 2565 แผนวิทยาศาสตร์ชุมชนนะคะ ก็จะเป็นการสร้างองค์ความรู้สู่ชุมชน การนำองค์ความรู้ไปสู่การปฏิบัติได้จริง เกิดศูนย์การเรียนรู้ เกิดฐานข้อมูล เกิดผลผลิต เกษตรปลอดภัยครบวงจร 100% ค่ะ ขอบคุณค่ะ